สวัสดีค่ะ FC ทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคน แม่ก็มาทักทาย FC ของแม่นะคะ คิดว่าทุกคนคงเป็นห่วงแม่แล้วก็ให้กำลังใจแม่นะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคนที่สู้ช่วยกันมานะคะ ขอบคุณกำลังใจ ถึงแม้ว่าครอบครัวเราจะเหลือกันแค่3คนนะ
ครับ
แม่ก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูกของแม่เหมือนกันนะคะ
ลูกใครใครก็รัก
เขารักลูกเขาเราก็รักลูกเราเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้จริงๆแล้วเหนื่อยมากนะคะเหนื่อยมากพอสมควรแต่ว่าก็อยากจะ มาพูดคุยกับ FC บ้างนะคะ หายไปหลายวันนะ หรือว่าเรารู้สึกว่ามันนาน <laughs> คนร้ายมันมีกี่ตัวคะแม่ อันนี้แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ต้องรอให้ตำรวจ ที่ทำงานที่ทำคดีนะคะ ออกมาเป็นคนพูดว่า ยังไงนะ สำหรับที่เหลือก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะคะ แม่ถูกใจเคียวที่พ่อให้ไหมโอ้ย ยังไม่ได้บอกช่างวาให้ไปเอาฟางให้วัวเลยนะคะเราออกมานี่เรายังไม่ได้เอาฟางให้วัวเลย เมื่อเช้าพ่อให้แล้วใช่ไหมพ่อ
ยากสุด
ให้ย่าเนาะแต่ยังไม่ได้ให้ฟาง สงสารพ่อแม่นะเหมือนไม่มีญาติ <laughs> เราร้ายค่ะ เราคงเป็นคนที่แบบร้ายนะ ถ้าไม่งั้นคงมีคนรักเราบ้างแหละ แม่ก็ว่าไม่เป็นคนนะคะแต่อาจจะแค่ไม่ถูกใจใครเท่านั้นเอง อาจจะยิ้มไม่สวย อาจจะ หน้าตาไม่สะกิดใจ ก็เลยกลายเป็นคนที่น่ารังเกียจ กลายเป็นคนที่ผิดนะ สมกับการรอคอยนะคะ แฟนคลับชมพู่เด้อมือแรกจนมือสุดท้าย <laughs> ยังตามต่อไปตามต่อไปยังไม่จบแค่นี้นะ นัดถามว่า ถ้าศาลยกฟ้องจะทำไง ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายนะคะ ก็รอดูรอลุ้นกันแล้วกันว่าอะไรคืออะไรยังไงนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจที่ทุกคนส่งให้แม่นะแม่ได้รับแล้วตอนนี้อ่านแล้วมีความสุขค่ะ อ่านแล้วมีกำลังใจเยอะเลยนะคะ ช่อง8นำเสนอทั้งวัน <laughs> สกู๊ปข่าว มาเด้อทานข้าวแม่แม่อันนี้ละอยากนะแม่ อยากกินข้าวเลยแม่ คำแรกยังไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่ <laughs> อยากกินข้าวแห้งหนุ่มกันไกลกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอใช่ค่ะขอบคุณค่ะ ชอบแม่สายิ้มมาส้มสวัสดีค่ะ ได้ค่ะลูกนุชพี่ทัศนา <laughs> แล้วหนูก็เรียกแม่ว่าแม่สิ แม่ทัศนา ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเป็นไปตามกรรมนะคะ ในเมื่อตัวแม่เองกับครอบครัวก็ ชดใช้กรรมเป็นเวลาเกือบปีนะโดนกระแสกระหน่ำอะไรก็ไม่รู้นะพ่อ
ครับ
เหมือนกับคนเราใช้หนี้นะคะ ใช้ทุกวันทุกวันเดี๋ยวมันก็หมด ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่อยู่เคียงข้าง แม่นะคะ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างครอบครัวเราไม่เคยไปไหนเลย แม่มองว่านะคือ ความแข็งแกร่งความอ่อนโยน หรือ เขาเรียกว่าอะไรเข้มแข็ง จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้วัดอยู่ที่ปริมาณน้ำตาเสมอไปนะ ก็อาจจะมีบางครั้งที่ก็ใช่ แต่คือไม่ใช่ทุกครั้ง ความเข้มแข็งคือ การมีสติ ที่จะจัดการกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ FC เวียนหัวไหม โทรศัพท์ไม่ขยับขยโยกไปมา <laughs> ดูคลิปแม่น้ำตาแตกด้วยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังค่ะ ขอบคุณค่ะ สู้ๆนะแม่ลุ้นตั้งแต่เมื่อคืนแม่ก็ลุ้นเหมือนกัน เสียงเหมือนพ่อร้องไห้ พ่อไม่ร้องไห้นะคะ พ่อจะเป็นคนที่ ต้อง คือเขาเป็นอะไรเหมือนเป็นหวัดตลอดเวลานะ
ครับ
รอแม่ขึ้นไลฟ์ทั้งวัน แม่ไม่ว่างเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือ เราคุยกันในรถได้นะคะ ถ้าลงจากรถก็จะเป็นนักข่าว <laughs> ว้าวเห็นพ่อทำไมแล้ว
สวัสดีครับ ขับรถอยู่ครับ
<laughs> รีบกลับบ้านเร็วๆ เดี๋ยวพี่นักข่าวไปขโมยไข่เจียวหมด <laughs> พี่นักข่าวก็คงจะหิวทั้งง่วงทั้งหิวทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนก็ ไม่ได้นอนนะคะ มาอยู่เป็นเพื่อนแม่นะคะ เมื่อคืน
แถวนั้นไม่มีร้านกับข้าว
ไม่มีร้านกับข้าวนะ แถวบ้านเรานะคะ ก็ได้แต่กินไข่เจียวกันไป มีไข่ก็เจียวกันกิน กินไปกับข้าวเหนียว FC ก็อดนอนทั้งคืนเหมือนกัน <laughs> คืนนี้เราจะนอนกันเต็มอิ่มเลย นอนแล้ว
แอดมินน้อย
แม่คำเบียนบอกว่าทำไมญาติแม่ไม่มาสักคน ก็ไม่เป็นไรนะคะ
เรามากัน3คนก็ไม่เป็นไรครับ
แม่ก็ไหวอยู่นะคะ เดี๋ยวยังไงแม่ขอทักทาย FC ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ด้วยความเพลียก็เลยตาลายแล้วนะคะ ตอนนี้คืออ่านเมนต์แล้วตาลายมาก <laughs> พ่อแบมเยี่ยมไปเลย ค่ะพ่อแบมเยี่ยมไปเลย ต้องขอบคุณ พ่อแบมมากๆนะคะ ที่แข็งแกร่งตลอดนะคะ แม้ว่าจะถูกด่าเหมือนกันนะ
ใช่
พ่อแบมถูกด่าถูกยำเละเลยนะคะ
โดนเยอะ
ต้องขอบคุณที่เขา
โดน
ยืนหยัดมาตลอดนะ สู้เพื่อเรานะ สำหรับไลฟ์นี้แม่ขอลงไลฟ์ไว้เท่านี้นะคะทักทาย FC นะ เพราะว่าตอนนี้คือเหมือนกับว่าเริ่มเมารถแล้วอาจจะเป็นที่เรา เพลียมากๆนะคะ หลังจากที่ว่าไม่ได้นอนนะ ไว้เท่านี้นะคะ
สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่
สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ